ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้และพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ที่พระเจ้าทรงประทานชีวิตใหม่ แล้วก็ประทานลมหายใจ ประทานกำลังพิเศษให้กับเรา เพราะว่าเราดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า หรือเราเป็นคนงานของพระเจ้า เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เป็นลูก เป็นธรรมิกชน เป็นทหารของพระคริสต์ เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าผู้ทรงไม่เคยลืมเรานะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าไม่เคยลืม พระเจ้าไม่เคยลืมอะไรบ้าง เรามาดูด้วยกันนะคะ ฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบเพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงอธรรมที่จะทรงลืมการงานและการทำงานหนักด้วยความรักซึ่งท่านได้แสดงต่อพระนามของพระองค์ คือการรับใช้วิสุทธิชนนั้นและยังรับใช้อยู่ วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าให้ถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามา เพื่อที่จะหนุนจิตชูใจเรา เมื่อเราดำเนินชีวิตเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าเราอาจจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับการรับใช้กับการหว่านข่าวประเสริฐบ้างหรือว่าเสียสละช่วยเหลือผู้คนนะ แต่พระเจ้าก็หนุนใจเราตามพระคำนี่ก็ทำให้เรามีกำลังที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะไม่ทรงอธรรมที่จะทรงลืมการงานของพวกท่านและความรักที่พวกท่านแสดงต่อพระนามของพระองค์คือการปฏิบัติพวกธรรมิกชนนั้น ดังที่พวกท่านยังปฏิบัติอยู่ พระเจ้าไม่ได้ลืมการงานที่เราจ่ายราคาทั้งนำวิญญาณ ทั้งเลี้ยงดูจิตวิญญาณผู้คนสร้างคน หรือจ่ายราคาในการทุ่มเทในการงานของพระเจ้า ในมาลาคีบทที่สามข้อที่สิบหกก็บอกเราว่าแล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระยาเวห์จึงพูดคุยกัน พระยาเวห์ทรงฟังและทรงได้ยินมีหนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำเฉพาะพระพักตร์พระองค์คือบันทึกชื่อผู้ที่เกรงกลัวพระยาเวห์และยกย่องพระนามของพระองค์ฮาเลลูยา พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยลืมเราพระองค์มีหนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำเฉพาะพระพักตร์พระองค์บันทึกรายชื่อผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้า ผู้ที่ยกย่องพระเจ้าผู้ที่รับใช้พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มานั่งสลดหดหู่ว่าโอ้เรารับใช้พระเจ้าแล้วพระเจ้ายังไม่ได้ตอบเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนพระเจ้าลืมเราแต่จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ลืมเมื่ออ่านมาลาคีบทที่สามข้อที่สิบหกพระเจ้ามีการบันทึกรายชื่อคนที่ทำงานของพระเจ้าคนที่ยำเกรงพระเจ้าคนที่เสียสละทุ่มเท เลี้ยงดูจิตวิญญาณของผู้คน หรือช่วยเหลือผู้คน แม้กระทั่งจ่ายทรัพย์จ่ายราคา จ่ายเวลาจ่ายหลายสิ่งหลายอย่างพาหนะที่จะช่วยคน ที่จะใช้พาหนะในการออกไปช่วยเหลือผู้คน ออกไปเสริมสร้างคนมากมาย เตรียมธรรมิกชน รับใช้วิสุทธิชนนั้น และก็เราก็ยังรับใช้อยู่ เมื่อบางครั้งเราก็อาจจะผิดหวังบ้าง กับคนที่เราจ่ายราคา ทุ่มเทเสียสละเพื่อเขา แต่หลายครั้งเขาก็ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้เติบโตตอนนั้น หรือเขาก็ไม่นะคะตอบสนองด้วยซ้ำไป วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระเจ้านะคะเป็นถ้อยคำที่มีชีวิตเป็นถ้อยคำที่ให้ความหวังและกำลังใจสำหรับคนที่จ่ายราคา คนที่ทำงานของพระเจ้า คนที่เสียสละเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐ ไม่เพียงแต่ได้รับใช้เท่านั้น แต่พระเจ้ามีรางวัลให้กับเราด้วย ทุกสิ่งที่เราทำหรือเสียสละเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐ พระเจ้าบันทึกสิ่งที่เราทำไว้แล้ว พระเจ้าบันทึกสิ่งที่เราหว่านเราปลูกไว้ในทุ่งนาของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว พระเจ้ามีสมุดบันทึกบันทึกรายชื่อผู้ที่รับใช้ด้วยความจริงใจ ด้วยความเกรงกลัวพระยาเวห์และบันทึกรายชื่อผู้ที่ยกย่องให้เกียรติพระนามของพระองค์ เห็นแก่พระนามของพระองค์ ยอมจ่ายราคา ยอมเสียสละเวลา ก็อยากจะหนุนใจคนที่ลงมือปฏิบัติแบบนี้ รับใช้แบบนี้ จ่ายราคาแบบนี้ว่า พระเจ้าไม่เคยลืมเราพระเจ้าบันทึกและเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะมีรางวัล พระเจ้าทรงให้รางวัลแก่เราแน่นอน รางวัลของเราเนี่ยเราสามารถได้รับตั้งแต่ในโลกนี้ เราจะเห็นพระคุณของพระเจ้าในแผ่นดินของคนเป็น เมื่อเราจากโลกนี้ไป พระเจ้าก็เตรียมสวรรค์ บ้านที่สวยงาม ทุกคนก็ใฝ่ฝัน ทุกคนก็ปรารถนาที่จะไปสวรรค์ อย่าลืมนะคะ มันไม่ใช่เรื่องโกหกและไม่ใช่สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ สวรรค์มีจริงๆ ทำไมทราบ ก็พระเยซูเป็นเจ้าของสวรรค์มาจากสวรรค์ ก็ไม่จำเป็นที่เราจะไปสวรรค์ก่อนถึงมาบอกชาวบ้านชาวเมืองว่ามีสวรรค์นะ แต่ผู้หนึ่งที่มาจากสวรรค์ก็คือพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเจ้าของสวรรค์ พระเจ้าเตรียมบ้าน พระเจ้าเตรียมสวรรค์ให้กับคนที่ยำเกรง คนที่รับใช้คนที่มีหัวใจที่รักผู้คนช่วยเหลือผู้คนนะคะ พระเจ้ามีรางวัลให้กับเราทั้งอยู่ในโลกนี้ แล้วก็โลกหน้า โลกที่เราจากโลกนี้ไปก็คือจิตวิญญาณของเราจะได้ไปสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจ่ายราคาพระเจ้ามีรางวัลแน่นอน ให้เรามีความเชื่ออย่ารู้สึกสิ้นหวังหรือหมดกำลังใจ พระเจ้าไม่อาธรรม พระเจ้าไม่ทรงอาธรรมที่จะทรงลืมการงานและการ ทำงานหนักของเราพ่อแม่ที่ดูแลลูกช่วยเหลือลูกปกป้องลูกผู้รับใช้หัวหน้าเซลล์ผู้ประกาศนะคะ หรือพี่น้องที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือว่าพี่น้องที่หนุนจิตชูใจกันและกันพระเจ้าไม่ลืมการงานของท่าน พระเจ้ารู้แล้วว่าท่านจ่ายอะไรขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าไม่ทรงอธรรมและพระองค์ไม่ลืมการงานบางทีนะคะที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยให้รางวัลกับเราดูเหมือนจะไม่รอดดูเหมือนจะไปไม่ไหวดูเหมือนจะหมดสภาพดูเหมือนจะขาดใจร้อนๆ เหมือนกับเราเนี่ยนะคะไปต่อไม่ได้แต่พระคุณความรักของพระเจ้าไหลอยู่ตลอดเวลาเพราะเราเป็นคนสัตย์ซื่อเพราะเราเป็นคนที่รักผู้คนด้วยหัวใจด้วยจริงใจแม้บางทีเราจะทำอะไรที่ผิดวิธีนะคะแต่ว่าพระเจ้าดูเจตนา เจตนาของเราก็คือจริงใจมีความรักยำเกรงพระเจ้าช่วยเหลือคนด้วยน้ำใสใจจริงพระเจ้าจะดูเจตนาเราด้วยและพระเจ้าไม่แปลกใจที่บางครั้งเราก็บกพร่องผิดพลาดในเทคนิคในการรับใช้เราก็ไม่ต้องไปโทษตัวเองเราต้องให้กำลังใจตัวเองตราบใดที่เรารักพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้า เราก็บอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะทำไมเป็นแบบนี้ทำไมมันอย่างนี้ทำไมมันออกมาแบบนี้รักก็รักมีอะไรก็จ่ายให้เต็มที่ลงทุนเต็มที่เสียสละดูแลเต็มที่คนนั้นยัง <laughs> ไม่เติบโตและแถมยังหลงหายอีกพระเจ้าไม่ได้ลืมการงานของเรา เราก็ต้องหว่านความชอบธรรมของพระเจ้าต่อไปอธิษฐานเผื่อคนนั้นต่อไปสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาหาพระเจ้าเมื่อคืนฉันก็ได้มีโอกาสเข้าไปในกลุ่มบุรุษหลายคนเลยทีเดียวหลงหายมาสามสิบปีตอนนี้กลับบ้านแล้วก็ได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าบางคนมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าสร้างแต่ละคนเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ลืมการงาน ของพระองค์ฉันก็ยังประทับใจมิชชันนารีคนหนึ่งที่ไปประกาศแถบแอฟริกาเขาประกาศตั้งหลายปีมีคนรับเชื่อคนเดียวเขารู้สึกหมดหวังแล้วก็หมดกำลังใจท้อใจตั้งสติไม่ทันก็เลยหมดสภาพกลับบ้านทีนี้เสร็จเขาก็กลับไปแล้วก็รู้สึกหมดหวังไม่รับใช้ทำประชด <laughs> นั่นก็ขอหนุนใจผู้รับใช้หรือว่ามิชชันนารีนะคะบางคนจ่ายราคาเต็มที่แต่คนเหล่านั้นไม่เติบโตคนเหล่านั้นก็ไม่รับเชื่อหวานข่าวประเสริฐไปก็ไม่มีใครตอบสนองจนผู้รับใช้พระเจ้าท่านนี้เนี่ยกลับประเทศไป เราก็รู้สึกเสียใจ ที่มีมาประกาศตั้งหลายปีมีคนเชื่อคนเดียวและคนเชื่อคนนั้นก็เป็นเด็กเจ็ดขวบเจ็ดอายุเจ็ดปีปรากฏว่าคนอื่นไม่มาโบสถ์คนอื่นไม่ไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่มีการกลับใจมีคนเดียวที่เขาสอนพระคัมภีร์เด็กคนนี้ก็จะมานั่งฟังฟังไปฟังมาก็นะคนสอนจนท้อใจก็เลยหนีจากเด็กคนนี้ไป <laughs> ปรากฏว่าเด็กคนนี้ก็เขาได้รับพระคำเขาเติบโต แล้วเขาก็ไปที่โรงเรียนไปที่ตามหาโบสถ์เข้าตามอะไรพวกนี้พระเจ้าก็เลี้ยงดูเด็กอายุเจ็ดขวบนี่แหละจนเขาเติบโตแล้วก็เด็กคนนี้ถวายตัวรับใช้ และพระเจ้าใช้เขาอย่างยิ่งใหญ่เป็นผู้ประกาศแถบแอฟริกาเนี่ยได้รับการฟื้นฟูอย่างไม่ธรรมดาก็ปรากฏว่าวันหนึ่งเขาจะไปแถบยุโรปพระเจ้าให้เขาไปที่นั่นและหัวใจของเขาไม่เคยลืมมิชชันนารีคนนี้ ผู้รับใช้คนนี้ที่มาประกาศกับเขาเขาก็เลยเดินทางไปแล้วก็ไปตามหาคนที่เป็นมิชชันนารีไปประกาศกับเขาทำให้เขามีวันนี้มารับเชื่อได้รับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลอย่างไม่ธรรมดา จิตวิญญาณของเด็กผู้ชายคนนั้นรอดไม่ใช่รอดธรรมดาแต่เขานำผู้คนในแอฟริกาจำนวนมหาศาลพาต้อนรับพระเยซูและเขากลายเป็นผู้ประกาศที่ยิ่งใหญ่และพระเจ้าก็ใช้เขามิชชันนารีคนนั้นไม่รู้ว่าพระเจ้ามีพระพรผ่านเด็กคนนี้เขาก็เลยเสียใจกลับไปบ้านทิ้งงานพระเจ้าไม่สนใจแถมยังไปทำบาปแถมยังไปดื่มเหล้าเมาเพราะว่ารู้สึกเสียใจว่าไม่เกิดผลอย่าไปประชดชีวิตแบบนั้น ใครกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่แม้ว่าเรายังไม่เกิดผลตอนนี้พระเจ้ามีเวลาพระเจ้ามีเวลาของพระองค์จากคนเดียวก็คุ้มนะคะถ้าคนกลับใจนะไม่ธรรมดาแต่เราเชื่อว่าเราจะเห็นการงานของพระเจ้านะมากขึ้นคนมากมายก็จะตอบสนองพระเจ้าตอนนี้ก็คือเด็กชายคนนั้นไปแถบยุโรปแล้วก็ไปตามหาเขารู้ว่าคนนั้นมาจากประเทศฉันจำประเทศไม่ได้ขอโทษทีคิดถึงเรื่องนี้ก็เลยพูดขึ้นมา แล้วก็ปรากฏว่าพระเจ้าก็ทรงนำไปถามคนที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้จริงๆเป็นลูกสาวของมิชชันนารีคนนี้ก็เลยนั่งสืบเสาะแสวงหาคนที่เขารักนะคะคนที่เขาต้องการพบก็คือมิชชันนารีผ่านลูกสาวของเขาและปรากฏว่าเขาก็เลยเป็นตามพ่อของเขามาพ่อของเขากำลังเสียใจที่เขาไปประกาศที่แอฟริกามีคนเชื่อเพียงคนเดียวเขารู้สึกหดหู่ท้อแท้ท้อถอยผิดหวังว่างั้นเถอะผิดหวังกับพระเจ้าผิดหวังกับงานอุตส่าห์จ่ายราคาทุ่มเทเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐก็เรียกว่าข้ามทะเลข้ามจากบ้านจากเมืองสิ่งที่ตนเองรัก แต่พระเจ้าไม่ใช้เขาคิดเองนะคะเขาคิดว่าพระเจ้าใช้แค่นี้เหรอ รู้สึกหดหู่รู้สึกว่างเปล่ารู้สึกไม่มีอะไร ก็เลยประชดแต่เมื่อลูกสาวของเขานำมิชชันนารีคนนี้มาหาเด็กผู้ชายที่ตอนนี้เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐเป็นผู้รับใช้ที่โด่งดังในแอฟริกา ที่พระเจ้าใช้เขาอย่างยิ่งใหญ่พอเขาเห็นเขาก็จำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันนานแต่เด็กผู้ชายคนนั้นเห็นเขาจำได้แต่ผู้ใหญ่จะจำเด็กไม่ได้เพราะเขาเติบโตก็จะมีบ้างลางๆนะคะ ผู้ประกาศคนนั้นก็บอกว่าคุณจำได้ไหมผมเป็นคนนั้นผมเป็นคนนี้ผมไปเรียนพระคัมภีร์กับคุณตอนนี้ขอบคุณมากที่คุณอดทนกับผมสร้างผมสอนผมตอนนี้พระเจ้าใช้ผมผมดีใจที่ผมได้มีโอกาสได้ลุกขึ้นรับใช้พระเจ้า มีคนมากมายมาเชื่อพระเจ้าในประเทศของผมและตอนนี้พระเจ้ากำลังส่งผมมาที่นี่มาประกาศประเทศของคุณ แถบนี้เขาจากเมาเมาอยู่ส่างเมาแล้วก็กอดเด็กร้องไห้คุณรู้ไหมเด็กคนนั้นผู้ชายคนนั้นว่าคุณเป็นคนที่เกิดผลมากคนมากมายพบพระเจ้าผ่านการรับใช้ของคุณผ่านการเทศนาของผมผ่านการประกาศของผมผู้ชายคนนั้นคิดไม่ถึงว่าพระเจ้าจะใช้ลักษณะแบบนี้ด้วย ร้องไห้แล้วก็กอดนักเทศหนุ่มคนนั้นและก็ได้กลับใจใหม่เห็นไหมพระเจ้าไม่ลืมการงานของคนที่รักพระเจ้าอย่าไปกำหนดตายตัวพระเจ้าให้อิสระเสรีภาพกับพระองค์ที่พระองค์จะทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรา พระเจ้าไม่ลืมเรา พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่บันทึกการงานของเราสิ่งที่เราหว่านสิ่งที่เราทำเสมอพระเจ้าเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีพระเจ้าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพระเจ้าเปลี่ยนอุปสรรคเป็นอุปกรณ์ฉันจะท่องเอาไว้แม้ว่าสถานการณ์ดูร้ายแต่สำหรับพระเจ้าแล้วไม่ได้ร้ายพระเจ้าเปลี่ยนได้ฉันก็นึกถึงลูกาบทที่ห้าก็คือ มีเรื่องของเปโตรนี่แหละนะคะบทที่ห้าข้อที่หนึ่งบอกว่าต่อมาขณะที่พระองค์ทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบเยนเนซาเรตและฝูงฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อจะฟังพระวจนะของพระเจ้านั้นข้อที่สองพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำจอดอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบแต่ชาวประมงขึ้นจากเรือแล้วและกำลังชักอวนอยู่ข้อที่สามพระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือของซีโมนทรงขอให้เขาถอยเรือไปจากฝั่งหนึ่งแล้วพระองค์ประทับลงแล้วก็สอนฝูงชนจากเรือลำนั้นเมื่อพระองค์ทรงตรัสสอนเสร็จแล้วจึงตรัสกับซีโมนว่าจงถอยออกไป ที่น้ำลึกแล้วหย่อนอวนลงจับปลาข้อห้าซีโมนทูลตอบว่าอาจารย์เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้วไม่ได้อะไรเลยแต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลงตามคำของท่านเมื่อพวกเขาหย่อนลงแล้วก็จับปลาได้จำนวนมากจนอวนของเขาเริ่มจะปริข้อที่เจ็ดพวกเขาจึงทำสัญญาณบอกเพื่อนๆที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วยพวกเขาก็มาและได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำจนเรือเพียบพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่หลงลืมการงานของเราก็คือว่าเมื่อเปโตรไปหาปลาทั้งคืนก็เรียกว่ามือฉมังมืออาชีพชาวประมงเป็นอาชีพของเขาเขาหาปลาเก่งมากเปโตรนี่นะคะ แต่วันนั้นเขาหาปลาทั้งคืนไม่ได้เลยแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูขอใช้เรือของเขาเขาก็ให้พระเยซูก็ใช้เรือของเขานั่นแหละยืนเทศนาสั่งสอนพระวจนะคำของพระเจ้าฟังดีๆนะคะทุกครั้งที่มีการจ่ายราคาเพื่องานของพระเจ้า พระเจ้าไม่ลืมพระเจ้าจะไม่ลืมคนที่จ่ายราคาคนที่เสียสละคนที่เห็นแก่พระเยซูคริสต์คนที่ยำเกรงพระเจ้าคนที่ให้หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะให้พระองค์เทศนาหรือเพื่อการงานของพระเจ้าแม้ว่าคุณจ่ายเงินคุณจ่ายเวลาคุณจ่ายยานพาหนะคุณเสียสละเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐพระเจ้าจะไม่ลืมคุณแน่นอนพระเจ้าจะไม่ลืมเรา เปโตรและคนที่อยู่กับเขาเพิ่งจะกลับจากการหาปลามาตลอดทั้งคืนดังนั้นการตัดสินใจของเขาในการทำตามสิ่งที่พระเยซูบอกในการใช้เรือของเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะมันต้องหงุดหงิดเพราะมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนแถมไม่ได้ปลาเขาจะต้องโยนความผิดหวังและความเหนื่อยล้าของเขาทิ้งไป วันนี้ใครที่ทุ่มเท <laughs> ทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแต่ยังยอมให้พระเจ้าใช้อยู่งานของเราก็ยุ่งเรามีความรับผิดชอบสูงเราก็ต้องจ่ายราคาในอาชีพการงานของเราแต่เราไม่เคยลืมการงานของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าสั่งให้เราเอาเรือมาเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเพื่อที่จะทำงานของพระเจ้า จ่ายราคาแม้ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการงานของเราแล้วเรายังไม่หยุดเรายังต้องรับใช้พระเจ้า ต้องจ่ายราคาต้องเสียสละ มารับใช้พระเจ้าเห็นแก่ข่าวประเสริฐเห็นแก่งานของพระเจ้าเห็นแก่ทุ่งนาของพระเจ้า พระเจ้าไม่ลืมเรา และขอบคุณพระเจ้าที่เขาก็ได้ทำสิ่งเหล่านั้นก็คือเขาสละความผิดหวังความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าที่เขาต้องรับผิดชอบเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐให้เรือกับพระเยซูพระคำของพระเจ้ากล่าวว่าหลังจากที่พระเยซูเทศนากับสาวกจากเรือของเปโตรพระองค์ได้เรียกเปโตรให้ออกไปในน้ำลึกเพื่อที่จะจับปลาเปโตรก็เชื่อฟังและก็จับปลาได้มากมายเห็นไหมเปโตรเนี่ยนะคะเขาไม่เขาไม่เพียงแต่ให้ภาชนะเขายังฟังคำสั่งฟังคำเทศนาฟังพระคำของพระเจ้าฟังสิ่งที่พระเยซูสั่งเขาเขาไม่ได้มั่นใจในความสามารถของเขาว่าเขานี่เป็นชาวประมงเขานี่แหละฉลาดเขาไปหามาแล้วหมาดหมาด ไม่มีไม่ได้ผมก็ไปจับมาแล้วออกไปน้ำลึกก็ออกไปออกไปน้ำไหนก็ออกไปแล้วแต่มันไม่ได้เขาไม่เถียงพระเยซูเลยพระเยซูเรียกเขาบอกว่าออกไปในน้ำลึกเพื่อที่จะจับปลาเปโตรเชื่อฟังแล้วก็ไปตามคำสั่งเลยค่ะก็ปรากฏว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดสิ่งที่พระเจ้าตรัสเราต้องให้ความสำคัญเราต้องเป็นนักเชื่อฟังเราต้องเป็นคนที่สละความสามารถความเก่งสติปัญญาน้อยๆของเราเพื่อจะน้อมรับพระคำน้อมรับสิ่งที่พระเจ้าตรัส สิ่งที่พระเจ้าบอกเพราะพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตเจ้าของทุกสิ่งในโลกใบนี้ไปจับปลาเขาก็ไปเลยจนต้องเรียกเพื่อนๆของเขามาช่วยดึงปลาเข้าไปฝั่งเพียบเลยจำไว้นะคะคงจำได้นะคะว่าเขาพยายามมาพยายามตลอดทั้งคืนแต่จับปลาไม่ได้เลยแต่ในทันใดนั้นเมื่อเขาเชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าแนะนำไม่ว่าจะผ่านของประทานผ่านพระคำผ่านผู้รับใช้พระเจ้ามีมากมายที่จะใช้คนเหล่านั้นมาช่วยเหลือเราเพื่อที่จะให้เราทำงานของพระเจ้าได้อย่างดียอดเยี่ยมแล้วก็ประสบความสำเร็จเราจะมีมากมายเพียงพอไม่ใช่แต่พอเพียงมากมายเพียงเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเพื่อพระเยซูเราได้เสียอะไรไปบ้างเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐคำถามคุณจะจ่ายอะไรไปก็แล้วแต่อาจจะเป็นเวลาของเราครอบครัวของเราเวลาของเราพาหนะของเรารถของเราหรือต้องเสียสละเพื่อนๆที่ชวนไปดริ้งไปดื่มเราไม่ไม่ไปกับเขาเรามาจดจ่อรับใช้เราต้องสละหลายอย่างหรือสละความสัมพันธ์กับเพื่อนที่ชวนเราไปทำบาปเราก็ไม่ไปทำตามเขาไม่หลงรักโลกสิ่งของในโลกแต่จ่ายราคายอมสละไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณจ่ายราคาเสียสละวันอาทิตย์แทนที่คุณจะไปทำงานทำธุรกิจหรือไปธุระหรือไปทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ของคุณคุณก็จ่ายราคามานมัสการพระเจ้ามานัดพบกับพระเจ้ามายกย่องพระนามของพระเจ้าที่มาลาคีได้พูดถึงพระเจ้าจะไม่ลืมพระเจ้าจะไม่ลืมในมาลาคีบทที่สามข้อที่สิบหกแล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระยาเวห์จึงพูดคุยกันเห็นไหมพระยาเวห์ทรงฟัง เรามาสามัคคีธรรมกับพี่น้อง เสริมสร้างกันและกันพูดถ้อยคำหนุนใจกันเสริมสร้าง เราเห็นคนนั้นคนนี้เราก็ตื่นเต้นดีใจ โอ้ขอบคุณพระเจ้าได้เจอกัน ขอพระเจ้าอวยพร แล้วก็อวยพรกันและกัน หนุนใจกันและกันในคริสตจักรในทุ่งนาของพระเจ้า ในธรรมิกชน พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าบันทึกพระองค์บันทึกรายชื่อของคนที่เกรงกลัวพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้า มายกย่องพระเจ้า มาให้เกียรติพระนามของพระเจ้า มาปฏิบัติรับใช้พระเจ้า พระเจ้าจะไม่มีวันลืมคุณเลย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ทรงอธรรม เพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงอธรรมที่จะทรงลืมการงานและการทำงานหนักด้วยความรัก ซึ่งท่านได้แสดงออกต่อพระนามของพระองค์ก็คือการรับใช้วิสุทธิชนนั้นและยังรับใช้พระเจ้าอยู่ การที่เราพูดคุยเสริมสร้างหนุนใจกันและกันเนี่ยนะเผยพระวจนะหรืออวยพรหรืออธิษฐาน หรือปฏิบัติน้ำแก้วเดียว พระเจ้าก็บอกว่าไม่ขาดบำเหน็จ พระเจ้าจะบันทึกไว้ทั้งหมดที่คุณจ่ายราคา พระเจ้าไม่เคยลืมการงานที่เราทำเพื่อพระนามของพระองค์ พระพรของพระเจ้าไม่เพียงแต่ให้เราไปรอรับที่สวรรค์นะคะ พระเจ้าจะให้เราได้รับตั้งแต่โลกนี้ด้วย ขอให้เราที่จะเตรียมรับแล้วก็เชื่อ การเตรียมก็คือการเชื่อ อย่าไปหดหู่ อย่าไปว่างเปล่า อย่าไปคิดว่าโอ้ยนุ่นรอไปสวรรค์ไปเอาที่สวรรค์นุ่นพวกเรา <laughs> ในโลกนี้พระเจ้าก็จะจ่าย ในมาระโกบทที่สิบข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด อย่าให้คุณเมื่อยล้าในการทำดี นั่นคือกาลาเทียบทที่หกข้อที่เก้า แต่มาระโกบทที่สิบข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดบอกว่า พระเยซูตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดได้สละบ้านหรือพี่น้องชายหญิงหรือบิดามารดาหรือภรรยาหรือบุตรหรือที่ดิน เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐนั้น ในเวลานี้ผู้นั้นจะได้รับคำตอบร้อยเท่าคือบ้านพี่น้องชายหญิงมารดาบุตรและที่ดินทั้งจะถูกข่มเหงด้วย <laughs> อันนี้ของแถมเพื่อเพื่อเราจะตื่นเต้นเพื่อเราจะพึ่งพาพระเจ้า มันจะมีเรื่องนี้พระเจ้าไม่โกหกหรอกนะคะ และในโลกหน้าจะได้รับชีวิตนิรันดร์แต่มีหลายคนที่เป็นคนต้นจะกลับกลายเป็นคนสุดท้าย และเป็นคนสุดท้ายจะกลับกลายเป็นคนต้นนะก็ขอพระเจ้าช่วยเราก็เรามีคำเตือนมาด้วยนะคะและพระเจ้าก็บอกด้วยว่าคนที่หว่านอะไรลงไปคนที่ทำงานของพระเจ้าเห็นแก่ข่าวประเสริฐเห็นแก่พระเยซูคริสต์พระองค์จะไม่ทรงลืมการงานของท่าน เปโตรไม่ได้รับการเก็บเกี่ยวปลาของเขาในที่สวรรค์แต่เขาจับปลาในโลกนี้ได้ด้วยดังนั้นพระเจ้ามีรางวัลให้กับเราอยู่ไม่ไกล รอรับได้เลยให้มีความเชื่อว่าเมื่อเราจ่ายราคาที่จริงแล้วพระเจ้าให้มาเตือนเราว่าหลายคนอาจจะท้อเมื่อลงทุนกับพระเจ้าเมื่อจ่ายราคาจ่ายเวลาจ่ายเงินจ่ายทรัพย์จ่ายยานพาหนะจ่ายเสียสละไม่ไปทำบาปไม่ไปนะทำชั่ว ยอมจ่ายราคาที่ที่จะรับใช้พระเจ้าพระเจ้าจะมีรางวัลให้คุณพระเจ้าจะมีรางวัลให้เราไม่นานเกินรอให้เรามีความเชื่อเรื่องนี้ด้วยการที่เรารับใช้พระเจ้าพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเราไม่มีวันลืมเราเราอย่าลืมเรื่องนี้พระเจ้าบันทึกแต่ที่จริงแล้วนะใกล้กว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไปที่พระเจ้าจะจะเตรียมรางวัลที่ยอดเยี่ยมให้กับคนที่รักพระองค์คนที่รับใช้พระเจ้าแม้ว่าเราหว่านลงไปแล้วยังยังไม่ได้รับคำตอบใจเย็นๆนะคะให้เราแน่ใจว่าพระองค์จะประทานรางวัลให้กับเราในเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าพระองค์ไม่ทรงลืมการงานที่เราทำเราทุ่มเทจ่ายราคาอดตลับขับตะนอนทั้งสารพัดที่จ่ายราคาให้หวานในทุ่งนาของพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ลืมเราพระเจ้าจะไม่ลืมการงานพระเจ้าเห็นความเหน็ดเหนื่อยพระเจ้าเห็นความท้อใจพระเจ้าเห็นความเจ็บใจปวดกายของเราที่เราจ่ายราคาเพื่อพระราชกิจของพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ลืมคุณแน่นอนค่ะแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณและความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรารับใช้พระเจ้าต่อไปแม้ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่เจอการข่มเหงเจอการต่อต้านเจอการรบกวนต่างๆไม่ได้ดังใจเราแต่เราก็จะรับใช้พระเจ้าเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งหรือลืมเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าพระองค์จะทรงประทานรางวัลให้กับคนที่ทำงานหนักด้วยความรักด้วยความห่วงใยผู้คนด้วยการจ่ายราคาหลายสิ่งหลายอย่างพระเจ้าบันทึกเอาไว้เรียบร้อยแล้วพระเจ้าจะอวยพรเราแน่นอนขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่กำลังรับใช้อยู่แล้วก็เจออุปสรรคปัญหามากมายขอพระองค์ได้ทรงประทานรางวัลให้กับเขาอย่างเร่งด่วนแล้วขอพระเจ้าเล้าโลมจิตใจให้กำลังใจให้เขาได้รับพระพรยัดสั่นแน่นพูนล้นอย่างไม่ธรรมดาขอพระองค์เยียวยารักษาบาดแผลในจิตใจของเขาด้วยถ้าเขาพระองค์เจ้าค่ะผิดหวังกับสิ่งใดๆขอพระองค์ชดเชยพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ชดเชยเป็นพระเจ้าที่มีพระพรมากมายให้กับคนที่จริงใจให้กับคนที่มีความรักให้กับคนที่สัตย์ซื่อและยำเกรงพระเจ้าเสมอขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าอวยพรเราเสริมกำลังเราให้เรารับใช้ต่อไปให้เราก้าวหน้าไปกับการงานของพระเจ้าเพลิดเพลินไปกับพระสิริของพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เต็มล้นสวัสดีพี่น้องกิโลทุกคนเช้านี้ กำลังเรี่ยวแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อ